เอ้ยไปนั่งเก้าอี้ข้างหน้าดิมาอยู่ตรงกลางอะไรเนี่ยเฮ้ยไปนี่ไปสมาสมา เฮ้ยไปนั่งนี้ ไปนั่งหน้ามาเข้ามาเข้ามา ก็ วันนี้ผมเอา Raptor ปี 2020 มารีวิวตามคำของทีมงานนะทีมงานปรึกษาทีมงานและทีมงานบอกเอ้ย Raptor ปี 2020 เขามีอะไรใหม่ฮะไหนลองยืมมาขับหน่อย โอเคสำหรับ Raptor ปี 2020 นะฮะก็ราคาเท่าเดิมตั้งอยู่ที่ 1.699 ล้าน ซึ่ง ช่วงนี้มีโปรโมชั่นโควิดก็ไปเช็คดูแล้วกัน รู้สึกมีขับฟรี 3 เดือนสำหรับคนทั่วไป ถ้าเป็นบุคลากรทางแพทย์ก็เริ่มจ่ายปีหน้านะครับ สำหรับตัว 2020 เอ้ย อย่าบังกล้องถอยมาก่อน <laughs> อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง ปี 2020 อันที่ใหม่ๆก็จะมีอย่างเช่นสีใหม่ตัว Performance Blue นะฮะ ตัวที่เรายืมมาเนี่ยก็จะเป็นสีใหม่ คันนี้มันจะมีอะไรที่ดีๆเยอะนะ แต่เริ่มด้วยไอ้อะไรที่มันขาดไปก่อนเลยดีกว่านะครับ หลายๆรถหลายๆคันถึงจะเป็นปีใหม่ๆหรือเนี่ย ช่องแอร์ด้านหลังไม่มีแต่ตรงเนี้ยโอเค คันนี้ก็จะมีเป็นพวกช่องต่างๆ ที่เสียบเป็น power ได้แต่ว่าไม่มีช่องแอร์หลังนะ ซึ่ง ไหนๆก็เป็น double cab แล้ว แล้วก็เป็นรถที่ pickup ที่แพงสุดในตลาดนะ มันก็น่าจะใส่มาให้เต็มกว่านี้นิดนึง มันเพิ่มขึ้นไม่เยอะหรอก แต่ว่าปกติ Raptor มันให้มาเยอะแล้วนะครับ อย่างเช่นเครื่องยนต์เนี่ย ตัวของมาจาก Ranger ปกติมันก็แรงอยู่แล้วตัวนี้เนี่ย ตอนนี้แรงม้าเขาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 213 แรงม้านะครับ ที่ 3,750 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดก็ 500 นิวตันเมตร มาตั้งแต่ 1,750 ถึง 2,000 ก็โอเค มันไม่ได้ไปไกล แต่ว่าโอเคก็มาเร็วพอสมควร จับคู่กับเกียร์ โอเค อีกอย่างที่ผมไม่ชอบนะเกียร์ออโต้โอเค ไม่ได้ว่า มันก็ทำงานได้ดี แต่ว่ามี 10 speed ซึ่ง เวลาเราจะเข้า โหมด manual เนี่ย ก็คือเลื่อนจาก D มา M มันมีช่อง M ซึ่ง แต่พอมา M แล้วเนี่ย ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์จากคันเกียร์ได้อีกเลย คุณจะต้องใช้paddle shift อย่างเดียว ซึ่ง มันก็เหมือนกับเขาลด cost ไปนะตรงหัวเกียร์ของ Ford เนี่ยปกติจะมีปุ่ม ซึ่งสามารถกดบวกลบได้แต่ตรงนี้ เขาตัดออกไปไม่มี เพราะนั้นถ้าจะเข้า manual จะต้อง ขึ้นลงที่พวงมาลัยอย่างเดียว ก็ เป็นอะไรที่ขาดไปหน่อยนะฮะตรงนี้ ก็สไตล์ Ford อะ รถคอสเห็นในนี้เห็นชัดๆ ช่วงล่างของ Raptor เนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่ 5 ดาว คนอื่นไม่ต้องมาเทียบ Toyota Isuzu Nissan Mitsu ถ้ายังทำงานแบบเดิมอยู่ ออกแบบรถแบบเดิมอยู่นะ ไม่ต้องมาสู้กับ Ford เลย โดยเฉพาะ Raptor อย่างที่รู้กันโออัปเกรดช่วงล่างมาเต็ม steam นะฮะ double wishbone หน้าอลูมิเนียม pickup ที่ไหนแม่งไม่มีใส่มาให้อย่างเงี้ย โช้คทั้ง 4 ตัวนะ เป็นของ Fox Racing แนวแบบ cross-country นะฮะ แล้วก็มีกันโคลงหน้า ข้างหลังมี Watt Link <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างมีราคาที่เขาใส่เข้ามาแบบ คือเอาง่ายๆคือถ้าคุณซื้อ Ranger ไปแต่ง คุณก็คงแต่งประมาณนี้ แต่ว่าเขาอะ ใส่แพ็กเกจนี้มา คุณไม่ต้องไปแต่งเสียเวลาแล้วราคาช่วยลดลงมา ถ้าไปแต่งเองล้าน 7คุณไม่ได้ราคานี้นะต้องเกินแน่ๆ เกินงบ ล้อยางอัปเกรดนะครับ เป็นยาง all terrain ก็ล้อ 17 นิ้ว สีเข้มๆ แมนๆ บวกยาง 285 70 ซึ่งอย่างพวกล้อยางอะไรอย่างเงี้ยยี่ห้ออื่นเขาอาจจะเลียนแบบได้ แต่ว่าพอขับจริงๆ ไม่มีใครสู้แรพเตอร์ได้ ผมเห็นโฆษณาแวบๆอ่ะในเฟซอ่ะว่ามี dealer หนึ่งอ่ะ เขามีส่วนลด150,000 บาทให้ตัว Raptor นะครับ แต่ว่าไม่ได้ เข้าไปดูว่ามันเป็นรุ่นปีไหน อาจจะเป็นรุ่นสต็อกเก่าหรือเปล่าสองเขากำหนดว่าเป็นคนต่างชาติตอนนั้นเพราะฉะนั้นก็ คนไทยก็ อาจจะไม่มีสิทธิ์ตรงนี้ต้องลองเช็คดูนะฮะ ลอง search ดูเดี๋ยวไปเฟซบุ๊กเดี๋ยวก็เจอ นะครับอย่าผมไม่อยากจะบอกว่าใครเดี๋ยวมันจะเป็นการโฆษณาเกินไปก็ไปหาดู แล้วก็สำหรับRaptor นะฮะก็ ตั้งแต่เปิดตัวมาก็ต้องยอมรับเลยว่า Ford นะครับ ทำ pickup ได้ไปอีกคันหนึ่งคือจน เจ้าอื่นตามไม่ทัน อีซูซูโตโยต้าหรือว่าพวกนิสสันมิตซูไม่ต้องมาเทียบเลยต่อให้โอเคเขาอาจจะทำรุ่นพิเศษออกมานะ แต่ว่าเต็มที่นะ เพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงบิด ซึ่งล่าสุดโอเคโตโยต้ารีโว มาแล้วครับ200 กว่าแรงม้าต้นๆนะ แล้วก็500 นิวตันเมตร แต่ว่า สุดท้ายแล้วว่าถ้าจะขับจริงๆนะ มันก็ไม่มีทางสู้ Raptor ได้ ขับ Raptor มาแล้ว มาเจอแบบ Raptor อีกคันหนึ่งแต่คันนี้มันแปลกๆว่ะ เราไม่ค่อยชินกับ Raptor แบบนี้อ่ะ เฮ้ย มันอะไรเนี่ย นี่รถอะไรครับ รถอะไรครับ
Raptor ครับ
Raptor เหรอ
Raptor F-150
F-150 เหรอ มันเมืองไทยมันไม่ได้ขายรุ่นนี้มันมาไง หน้าอย่างนี้ด้วย อันนี้ Raptor เรา อันนี้ Raptor เขา Raptor เรา Raptor เขา เดี๋ยวต้องไปคุยลึกๆสักหน่อยมันคืออะไร เอาละก็ เรามาถึงที่แล้วเราตามเจ้า F-150 Raptor เนี่ยขับไล่เข้ามาจนมาถึงแถวราชบุรีมาเจอเจ้าของซึ่งเฮ้ยไปไปมาเราเคยรู้จักกันมาก่อนสมัยเราเด็กๆมาเล่าให้ฟังหน่อยรถคันนี้ประวัติเป็นยังไงมันมีอะไรบ้างเนี่ยมาโชว์ให้ดูหน่อย
แต่ก่อนที่จะพูดคุยกันน่ะคือไม่ควรต้องถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะ มันเห็นอยู่
พี่แม่คืออย่างแรกอ่ะหน้านี่มันต่างกันมากเลยอ่ะอันนี้มันเวอร์ชัน Ranger นะฮะนี่คือเวอร์ชัน F-150 แล้วมันมาได้ยังไงเวอร์ชันอย่างนี้
คือต้องบอกเลยทั้งหัวเนี่ยนะครับ อันเนี้ยจริง มัน มาจากอเมริกา ทุกชิ้นครับ ทุกชิ้นนะ มาจากอเมริกานอกจากป้ายทะเบียนไทยแลนด์
คือมันเป็นชิ้นที่สามารถสั่งมาประกอบได้เลยหรือว่ายังไง
คุณต้องหาเพราะว่าที่อเมริกาไม่อนุญาต นะครับถ้าเกิดคุณจะสั่งอะไหล่ที่ FORD ที่อเมริกานั้นเนี่ยคุณจะต้องมี VIN number ถ้าคุณไม่มี number เพราะรถเนี่ยคุณสั่งอะไหล่ไม่ได้
คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของ F-150 เราก็สั่งอะไร F-150 ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
แล้วนี่คือไปโกงเขายังไงเนี่ย
ก็คือเราก็ต้องเข้าไปใน eBay หรือว่าให้ทางคนที่มีรถ ช่วยสั่งให้เราซึ่งนั่นคือความยุ่งยาก ฉะนั้น part เนี่ยแต่ละชิ้นนั้นเนี่ยก็มาจากแต่ละรัฐ
ต่างกันบ้างตรงไหนบ้างเนี่ยนับเป็นชิ้นๆดีกว่ามันมีกี่ชิ้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โหมันเยอะมากฮะเยอะมาก
ไฟง่ายๆไฟกระจัง
ไฟกระจังนะครับ
กระโปรง โป่ง
โป่ง bumper นะฮะแล้วก็ light ไฟ แล้วก็มีแข้งมี hooker
ข้างบนเนี่ยสวยมากเลยชอบ
แล้ว อันนี้ก็ของ F-150 แท้ไม่ได้หล่ออันนี้คิงมันจะเป็นพลาสติก
ตรงเนี้ย โอเค
injection นะครับฉีดมาทั้งชิ้น อันนี้ไม่ใช่หล่อดังนั้นมันจะเป็นของ F-150 แท้ๆเลยแท้ไม่แท้เนี่ยนะครับ ดูข้างในนะครับ ดูกันความร้อนนะฮะ ดูน็อตนะครับ ทุกชิ้นครับแม้ทั้งยางพวกนี้
ว่าฝามันไม่ฝาปกติบ้านเราเนี่ยว่ะอันเนี้ย
ไม่ใช่ครับอันนี้คือ F-150 แท้ๆมาดูนี่ครับดูนี่ครับ โลโก้ครับ มี part number อยู่ด้วย
ตรงเนี้ย
มันยาก
อันนี้ก็ ทำพิเศษนะตรงเนี้ยเพื่อที่จะประกอบได้เนี่ยตรงนี้เห็นไหมเพราะว่าความกว้างของรถเนี่ยมันคนละความกว้างกันเลยอันนี้คือ Raptor Ranger ซึ่ง body เนี่ยมันเล็กกว่า F-150 เพราะฉะนั้นนี่โอ้โหจะต้องมีการ โมกันพอสมควรเหมือนกัน
นี่อีกนะฮะมาดูนี่ครับนี่คือโลโก้ของ FORD ฮะนี่คือ OEM แท้ๆแล้วมันไม่ใช่งานหล่อ อันนี้สังเกตได้เลยครับ นะฮะนี่ก็คือของ F-150 ทั้งชิ้น ซึ่ง หายากแล้วก็กว่าจะครบได้ทั้งหัวเนี่ยมันยากมาก นะครับจุดสังเกตของ F-150 Raptor อเมริกาเนี่ยนะครับ เราจะเห็น ไฟ 3 ดวงสีเหลืองตรงนี้ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นแฟชั่นของบ้านเราอยู่นะฮะจะเห็นรถ Ranger เนี่ยมาทำการตกแต่งกันเยอะ นะครับจะเห็นไฟ Daylight อันนี้คือเส้นไฟ Daylight ซึ่งจะติดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ ตอนเราใส่ไฟเลี้ยวปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระพริบเป็นอีกสีหนึ่ง
มาฟ้ามาด้านข้างเนี่ยถ้าเปิดประตูนะผมชอบตรงนี้มากเลยเดี๋ยวดูมาดูตรงนี้นะ เปิดประตูปุ๊บ นะ
มันจะไฟจะติดนะครับ
มีลูกเล่น
แล้วก็ตัวถ้าเป็นเปิดตอนเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟมันก็จะกลายเป็นสีเหลือง
แล้วล้อเนี่ยจะไม่เหมือนกันรู้สึกว่าตอนที่ ถ้าใช้ล้อเดิมมันจะเหมือนกับเป็นยังไงถึงต้องเปลี่ยนล้อ
คือต้องทำความเข้าใจว่า F-150 เนี่ย Raptor ที่อเมริกานั้นเนี่ย wide body ของเขาเนี่ยมันกว้างกว่าของ Thailand เราเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 4 นิ้วต่อข้างดังนั้นทั้งลำเนี่ยไม่ต่ำกว่า 8 นิ้ว ดังนั้นการที่เราจะเอา part body ของเขามาใส่ปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ไปเปลี่ยนในเรื่องของยางและก็ล้อแม็ก มันก็จะเกิดปัญหาก็คือว่ารถ ล้อมันจะหุบเข้าไป พอมันหุบเข้าไปปุ๊บมันก็เหมือนกับ คนขาเป็นโปลิโออะ
มันง่อยๆง่อยๆ
นะฮะถ้าสังเกตนะจะเห็นรถที่เป็นโปลิโอเยอะมากในบ้านเราเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยเราก็ไปเช็คออฟเซ็ต นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ผมไปใช้ของ ล้อแม็กของฟิลซึ่ง offset เนี่ยเป็นศูนย์ นะฮะซึ่งทำให้ body ของเขาเนี่ยออกมากว้างจากฐานเดิมเนี่ยประมาณ4นิ้วต่อข้างใส่ล้อใส่ยางให้มันกลายเป็น315 70 17
เอาง่ายผมขับ Raptor มาเนี่ยพอมาจอดคู่กับคันนี้มันดูหงอยๆมันดูการมันเด็กเปี้ยๆพอมาเทียบกับคันนี้มันดูบึกบึนมากๆจริงๆต้องยอมรับ
อันนี้ก็สั่งมาจากอเมริกาเช่นกันนะครับ F-150 Platinum นะครับอันนี้ก็ เป็น part ที่สั่งมาจากอเมริกา
บันไดนี้เป๊ะๆเลยก็คือ ใน Raptor ของบ้านเราเลยก็ใช้อันนี้เพราะรถคันนี้คือ base เป็น Raptor แต่ว่าเพิ่มเติมของตัว150 Raptor ขึ้นมาด้านหลังก็ ไม่มีอะไรมากเพิ่มเติมนิดเดียวพวกโลเพิ่มนิดหน่อย ก็ที่เหลือก็ standard หมดเลย ไม่มีอะไรนะครับก็ ประมาณ ความแตกต่างส่วนมากจะอยู่ด้านหน้ากับด้านข้างที่เป็นล้อแล้วก็พวก fender ต่างๆ
คือถ้าสังเกตรถคันนี้ตอนที่วิ่งตามเขาเนี่ย
แต่วิ่งแต่มันดูกว้างนะฐานล้อเขาจะเนี่ยโอ้ดู
จะเห็นใหญ่มากเลยฮะฐานล้อ
โหดดีมาก
มันจะแบะกว่าเดิมเนี่ย ข้างละ4นิ้วดังนั้นรถ body ตัวนี้เนี่ยจะกว้างจากเดิมไม่ต่ำกว่า8นิ้วฮะ
แต่พอเข้ามาภายในนะก็ เหมือนกับ Ranger Raptor ของเราเลยเพราะว่าพี่มิงเขาไม่ได้ทำอะไรกับข้างในเลยทั้งพวงมาลัยทั้งตกแต่งภายในรอยเย็บอะไรต่างๆเบาะ อันเดียวกันหมดเลยนะครับก็ไม่มีอะไรแตกต่าง
ครับไม่ไปแปลงเขาเลย เพราะว่าผมเป็นคนจริงๆแล้วเนี่ยรักที่จะเป็น original มากกว่านะครับ ถ้าทำเป็น custom ไปทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะบานปลายมาก และมันจะไม่จบ
ก็สวัสดีนะครับผม โน้ตนะครับแล้วก็น้องโบ๊ทจาก Volcano Custom Thailand นะครับเป็นอู่นะครับผม ตอนแรกก็รู้สึกว่ารถเนี่ย มันขนาดมันใหญ่ นะครับตัว Raptor อเมริกาเนี่ย แล้วเอามาใส่ใน Raptor Ranger Thailand เนี่ยว่ามันจะทำได้ไหมเพราะขนาดเขาใหญ่มากใหญ่กว่าประมาณฟุต หนึ่งครับสองข้างรวมกันเป็นโจทย์ที่เราต้องคำนวณว่ามันจะเป็นไปได้ไหมก็ให้น้องโบ๊ทเป็นคน ดูแลเรื่องการสั่งอะไหล่และ part ทุกชิ้นส่วนของหัวรถเนี่ยเป็นของแท้จากอเมริกา
ปัญหาในการสั่งอะไหล่รถคันนี้เนี่ยก็คือ อย่างแรกเลยเนี่ยอะไหล่บางชิ้นนะครับที่จะต้องสั่งเนี่ยอย่างที่พี่มิงแจ้งไปแล้วว่าบางชิ้นจะต้องแจ้งเลข VIN number เพื่อที่จะเบิกอะไหล่ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้คนที่อยู่อเมริกาเนี่ยที่เขาสามารถทำเรื่องตรงนี้ได้เนี่ยติดต่อส่วนเรื่องที่2เนี่ยก็คือการไล่ไดอะแกรมของรถเพื่อที่จะดูว่า ในส่วนหน้าเนี่ยใช้ชิ้นส่วนอะไรบ้างในการยึดเบ้าไฟฝากระโปรงกันชนต่างๆซึ่งอะไหล่เนี่ยประมาณรู้สึกถ้าจำไม่ผิดประมาณ50ชิ้นนะครับชิ้นเล็กชิ้นส่วนเล็กๆและใหญ่ๆเนี่ยรวมกัน ก็จะยากตรงนี้แล้วก็ หลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยขั้นตอนที่ยากต่อไปก็คือขั้นตอนการที่ จะนำชิ้นส่วนที่ใหญ่ของ Raptor F-150 เนี่ยมาอยู่ใน Raptor Thailand
Bracket จุดยึดต่างๆนะครับในการยึดแก้มฝากระโปรงไฟกันชนต่างๆเราสร้างขึ้นมาใหม่หมดโดยที่เราไม่ตัด ทำลาย body รถเลย frame ต่างๆแชสซีหรือระบบไฟหรืออะไรเราไม่ยุ่งไม่ตัดเลยครับ ถ้าใครสนใจที่จะ custom รถไม่ว่าจะเป็นรถอเมริกันคลาสสิกนะครับหรือตัว Raptor เนี้ยอยากจะทำนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ เพจ Facebook นะครับ Volcano Custom Thailand นะครับ IG ก็เหมือนกันนะครับ Volcano Custom Thailand ลองหาดูในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะเจอ
เอาล่ะวันนี้เราก็ต้องมาขอบคุณพี่มิงก่อน
ขอบคุณครับ
ที่พาเรามาดูรถแปลกๆคันนี้ที่ไหนเนี่ยที่นี่คือ 77 Unique 77 ในร้านกาแฟของพี่มิงนะฮะอยู่ราชบุรีตรงไหนนะตรงไหนของราชบุรีเนี่ยที่เนี่ย
อยู่ตรง ข้ามกับสำนักงานเทศบาลเมืองท่าผา ทางที่จะไปทางเมืองกาญ นะครับ ซึ่งถ้ามาถึงสี่แยกบ้านโป่งปุ๊บเลี้ยวขวาไปเมืองกาญ อีกประมาณ1กิโลจะอยู่ซ้ายมืออยู่ติดริมถนนเลยครับยูนิค77ครับหาไม่ยากครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวเนี่ย ถ้าใครมาทานกาแฟที่นี่เสร็จแล้วข้างหลังร้านเนี่ยจะมีโรงรถซึ่งจะมีรถที่น่าสนใจอีกหลายคันเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันกับพี่มิงอย่าลืม กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้รู้นะเมื่อเราจะมีวิดีโอใหม่ๆท่านจะได้รู้เป็นคนแรกโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
รถ Dodge ครับ
รุ่นอะไร
Coronet ครับ
Dodge Coronet นะครับปีอะไรเนี่ย
ใน
Chevrolet Corvette Stingray รุ่นปีอะไรนะเนี่ยถึง
1980
Legroom นะครับรถอเมริกันนี่ข้อดีแม่งโคตรโคตรกว้างกว้างเหี้ย